ศาลาหยุนหยางเป็นสถานที่รับแขก ในนิกายถังเมิ่ง ก่อนพิธีฝึกศิษย์อย่างเป็นทางการ หยันเย่ว์มาสอนเซี่ยสี อะไรนะ ให้ข้าไปสอนเขาเหรอ ค่าความโกรธบวก500เขา พี่สาวท่านก็รู้จักข้าดี และข้าไม่สามารถสอนเขาได้ดี เป็นเพราะเจ้าสองคนเข้ากันไม่ได้ เจ้าจึงต้องสร้างนิสัยให้ตรงกันและกัน เรื่องนี้คลี่คลายเช่นนี้ เจ้าพา เซี่ยซีมาทำความคุ้นเคยกับศาลาถังเมิ่ง และเจ้าไม่จำเป็นต้องทำการบ้านที่ข้ามอบหมาย ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ค่ะ ไม่ว่าพี่สาวคนโตจะพูดอะไร หยันเย่ว์ก็จะทำตาม เจ้าหนูลุกขึ้นและรีบไปซะ ตกลง อาจารย์สี ใช่ๆ เรื่องนี้คลี่คลายได้ดี ข้าจะทำให้พี่สาวตัวน้อยคนนี้ กระโดดขึ้นไปด้วยความโกรธของเธอเลย พี่สาวคนโตเหยียนเย่ว์นิสัยตรงไปตรงมาและเรียบง่าย ไม่คู่ควรกับ ลูกศิษย์รุ่นเยาว์ ศาลาคังเมิ่งกลายเป็นสถานที่ร้างเกินไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ใช้โอกาสนี้เติมความมีชีวิตชีวา ไม่เป็นไร ลูกศิษย์ตัวน้อยของเรามีความลับมากมาย และชีวิตของเขาต่อจากนี้ไป จะน่าสนใจมากขนาดไหนกันนะ ข้าคนนี้ จะรอคอยมัน อาจารย์สีใครเป็นผู้สร้างนิกายคังเมิ่งอย่างนั้นเหรอ อาจารย์สีท่านกลายเป็นหนึ่งในสี่อมตะตั้งแต่เมื่อไหร่กัน อาจารย์สีอาจารย์สองเป็นจิ้งจอกจริงหรือเปล่า อาจารย์สีทำไมท่านถึงเพิกเฉยแก่ข้ากัน ไม่มีอะไร เจ้าหมอนี้ น่ารำคาญมากเกินไป ศาลาซ่างหยุน ตรงนั้นคือที่วางหนังสือ หนังสือเกือบทั้งหมดในห้องสมุดด้านนอกข้าอ่านหมดแล้ว ถึงเวลาอ่านหนังสือคลาสสิกใหม่ๆแล้ว อาจารย์ที่สี่ ข้าสามารถเข้าไปดูตอนนี้จะได้ไหม หลังจากพาเจ้าไปดูรอบๆ ข้ายังต้องทำการบ้านและไม่มีเวลารอเจ้าหรอกนะ ศาลาจิ้วเซียน ที่นั่งสมาธิ อ๋อ ใช่ ศาลาหยุนหยาง บ้านพักส่วนตัวของพี่สาวคนโต อยู่หยาง ข้าคิดว่าความคิดของข้ามันคดเคี้ยว พี่สาวของข้าบอกว่าเจ้าเป็นบุตรแห่งโชค ข้าจะไม่เชื่อมันเลย โอ๊ต ข้าคอยดูท่านอยู่เสมอ อย่าพูดไร้สาระนะ เราจะไม่ตอบไปที่วัดหรอกเหรอ ใช่ แต่ข้ารับเฉพาะลูกศิษย์สายตรงที่แท้จริงเท่านั้นที่จะเยี่ยมชม หากเจ้าใช้วิธีน่ารังเกียจใดๆ เพื่อผ่านการทดสอบ เจ้าจะได้รับรางวัล เจ้าช่วยย้ายจากข้าไปที่ระดับยูหลิงได้ไหม ฮ่าฮ่า ข้าอยู่ในขอบเขตการกลั่นเทพเจ้าซึ่งค่อนข้างสูงแล้ว เจ้าอยู่ที่ระดับ54ของอาณาจักรที่6 เจ้าคิดว่าข้าเป็นคนโง่อย่างนั้นเหรอ ท้ายที่สุดข้าก็เป็นบุตรของโชคชะตาจริงๆ เธอคงจะสงสัยว่าข้ารับดาบของเธอด้วยมือเปล่าได้อย่างไร แต่เธอไม่มีหลักฐานสินะ เอาเหรอ เรามีเวลาอีกมากในการตรวจสอบ แต่ข้าอยากเห็นจริงๆ ว่าบุตรแห่งโชคชะตาจะโชคดีได้นานขนาดไหน สาวๆที่โมโหบ่อยจะเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน วัยหมดประจำเดือนคืออะไร โรคระยะสุดท้ายที่ผู้ที่เป็นโรคนี้มักจะรู้สึกหดหู่ในใจ โกรธเพิ่มขึ้น นอนไม่หลับตอนกลางคืน มีตุ่มบนใบหน้า และมีศีรษะล้าน ยิ่งไปกว่านั้น พวกเธอจะไว้หนวดเคราและหน้าอกแบน ท่านอาจารย์สี ท่านไม่ได้ใหญ่โตนักตั้งแต่แรก และเมื่อประกอบกับนิสัยไม่ดีของท่าน ข้าเกรงว่าท่านจะแต่งงานได้ยากนะ เจ้า ความโกรธบวก 5,000 เสียสี วันที่ข้าตัวเล็กลงก็คือวันที่เจ้าตัวเล็กลง ความโกรธบวก 100 ท่านอาจารย์สี อย่าลืมสิ่งที่ท่านอาจารย์ใหญ่สั่งสิว่าห้ามท่านโกรธ ถ้าท่านโกรธอีกครั้งแล้วก็ ฮิฮิ โอเค เจ้าเรียนรู้วิธีใช้พี่สาวคนโตเพื่อควบคุมข้าอย่างรวดเร็วจริงๆ ความโกรธบวก 20 หญิงสาวบ้าคนนี้ดูเหมือนจะกังวลเป็นพิเศษกับขนาดของหน้าอกจริงๆ แล้วเธอมีคะแนนความโกรธ 5,000 คะแนน แต่เธอไม่ได้ใส่ใจกับภัยคุกคามมากนัก เธอสนใจรูปร่างของเธอจริงๆหรือเปล่านะ แค่มีประโยชน์ เข้าใจแล้ว ท่านอาจารย์สี มีอะไร หน้าอกเล็กไม่สำคัญ ก้นยังแบนอีกนะ ความโกรธบวก 1,000 ข้าจะเพิ่มบทลงโทษเป็น2 เท่า เสียสีจะไม่มีใครรั้งข้าไว้ได้ บ้านพักของเซี่ยสีในวันรุ่งขึ้น ลุกขึ้น อาจารย์สี ข้าว่าประตูมีไว้ให้เคาะนะ ความคืบหน้าการเยี่ยมชมเมื่อวานนี้น้อยกว่า 50% ลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและไปต่อกันเถอะ รอเดี๋ยวก่อน จู่ๆผู้หญิงเหม็นคนนี้ ดูสิว่าข้าโกรธเธอขนาดไหน ท่านอาจารย์สี ท่านยังโกรธที่ข้าบอกเมื่อวานว่าหน้าอกของท่านเล็กอยู่หรือเปล่า พี่สาว ข้าเกรงว่าจะสอนศิษย์ชั่วร้ายคนนี้ไม่ได้แล้ว ความโกรธบวก 1,000 เขายังเด็กและไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนี้นะ ใช่แล้ว ข้าคนนี้ยังเป็นเด็ก ท่านจะทำให้เด็กคนนี้ลำบากได้อย่างไรกันนะ ใครยังเป็นเด็ก มาดูกัน เด็กน้อยอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่า เดี๋ยวก่อน ยานอยู่ ผู้ฝึกหัดไม่ควรใจร้อน อย่าลืมที่พี่สาวคนโตของข้าบอกเจ้าเมื่อวานนี้นะ อืม เจ้าค่ะ ลูกศิษย์ที่ดี อย่าลืมเคารพอาจารย์ของเจ้าด้วยนะ เจ้าเข้าใจใช่ไหม อืม ให้ตายสิ ดูเหมือนว่าอาจารย์คนที่สี่ของเจ้าไม่ได้ทำภารกิจอย่างสำเร็จ ถ้าอย่างนั้นให้ข้านำทางเจ้าไปเอง ท่านอาจารย์สีท่านควรเรียนรู้จากท่านอาจารย์สามนะ นั่นคือลักษณะที่ท่านควรจะเป็น ฮ่าฮ่า ช่างบังเอิญจริงๆ ข้าจะเป็นนายของเจ้าในชีวิตนี้ ยังไงก็ตามข้าขอเตือนเจ้าหน่อย เจ้าควรหลีกเลี่ยงการยั่วยุพี่สาวคนที่สามนะ เหตุผลก็คือ ฮือฮือเป็นเพราะอะไรก็รีบบอกข้ามาสิ ข้าจะไม่บอกเจ้า ข้าโกรธเจ้าแล้ว ขอแสดงความยินดีกับโอ๊ตที่โกรธครั้งแรก ครั้งนี้ไม่มีข้อยกเว้น ต่อไปนี้โอ๊ตต้องระวังว่าหากโอ๊ตโกรธมากพอ ค่าความโกรธจะลดลงอย่างมากเลย นี่คือฟังก์ชันเสริมการบ่มเพาะเองอย่างนั้นเหรอ วันนี้มาเที่ยวที่นี่ก่อน ข้าหิวแล้ว อาจารย์สามสวนดอกไม้ไฟเป็นสถานที่ใช้ทำดอกไม้ไฟอย่างนั้นเหรอ เป็นสถานที่ที่ทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา ดูเหมือนเจ้ายังไม่เข้าใจมันเลย ท่านหมายถึงอะไรกัน ไม่รู้เหรอ นี่คือการสอบ ทำข้อสอบเหรอ มาทำอาหารกันเถอะ ท่านยังจำเป็นต้องกินหลังจากที่สีอมตะทำให้ตัวเองไร้ความสามารถหรือเปล่า ตอนแรกข้าไม่ได้ใช้มัน ข้าแค่อยากจะจุดพลุบ้าง ด้วยการฝึกฝนและอายุขัยของเจ้า มันยากสำหรับข้าที่จะอธิบายให้เจ้าฟังนะ พี่สาวคนโตชอบไก่ตุ๋นแปะก๊วย พี่สาวคนที่สองชอบไก่ย่างมันฝรั่ง ข้าชอบไก่อบเกลือ และน้องสาวคนที่สี่ชอบไก่น้ำลาย เมื่อก่อนพี่สาวสามทำได้แต่ต้องตั้งใจฝ่าฟันสถานการณ์ออกไป เรื่องแบบนี้จะตกเป็นของเจ้าในอนาคตนะ ลักไก่อย่างนั้นเหรอ หยุดทำเป็นงงๆได้แล้ว ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว โอ้ ข้าเก่งเรื่องนี้นะ หวังว่า ถ้าไม่ชอบ ก็ดูสิว่าข้าจะจัดการกับเจ้ายังไง ฮิฮิ ถ้าต้องการก็เอามันมาให้ข้าสิ ตายเร็วเกิดใหม่เร็ว ขอให้หนีจากอาณาจักรสัตว์โดยเร็วที่สุด